สวัสดีครับ ผมเจมส์นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ถนนคนเดินเมืองแพร่นะครับ ผมในจังหวัดแพร่นั่นเอง และวันนี้เราจะมาสอบถามวัยรุ่นของเมืองแพร่ว่า ถ้าหากเราถูกชักชวนให้ไปดื่มเหล้าหรือไปดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยกับพวกเพื่อนหรือครอบครัวนะครับ จะมี react หรือว่าจะมีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการวัยรุ่นไม่ยุ่งแอล
แอล กอฮอล์ yeah
แอลกอฮอล์
yeah
ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับน้องเคสนะครับ น้องเคสอ่าน้องเคสนะครับผมพี่ๆอยากจะถามว่าถ้าครอบครัวหรือเพื่อนเพื่อนเนี่ยชวนไปดื่มแอลกอฮอล์เคสเนี่ยคิดว่าสมควรไหมครับที่จะไป
ไม่สมควรครับ ไม่สมควรอย่างมากเลยครับ
ทำไมครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
ก็เพราะผมไม่กินเหล้าอะครับ
ก็เพราะผมไม่กินเหล้าอะครับ
It's the motherfucking D O double G.
ไม่ดื่มเหล้านะครับ
แอลกอฮอล์มัน แอลกอฮอล์มันไม่ดีครับ
ครับแอลกอฮอล์นี่ไม่ดีนะครับงั้น
เด็กดีครับ
ใช่ครับ
พวกพี่ขอสามคำให้กับแอลกอฮอล์หน่อยได้ไหมครับ
ผมขอผ่านครับ
เด็ด <laughs> เฉียบครับผม
ผมขอผ่านนะครับผม สวัสดีครับพี่อะไรครับ
โอ้ครับผม
พี่ทูนะครับผมตูนมีความคิดเห็นยังไงบ้างถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหรือครอบครัวของพี่เนี่ยชวนไปดื่มเหล้าครับ
คิดว่าคงไม่เหมาะสมครับ
เหตุผลเพราะอะไรครับเนี่ยเหล้ามันไม่ดีหรือว่าอะไรครับ
ไม่ดีต่อสุขภาพด้วยครับ
อ๋อเป็นสายรักสุขภาพนะครับ ขอสามคำให้กับแอลกอฮอล์หน่อยครับ
มันไม่ดีครับ
อ่ามันไม่ดีนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็มาพบกับน้องน้องชื่ออะไรครับ
เฉียบอีกแล้วครับผม ครับผม
ชื่ออะไรครับ
ค่ะ
น้องพิมพ์นะครับผมอ่าพี่มีคำถามมาถามว่าสมมติว่าเนี่ยครอบครัวหรือเพื่อนเราเนี่ยชวนไปดื่มเหล้าเราคิดว่าสมควรไหมครับ
ก็ถ้าความคิดเห็นส่วนตัวก็คือถ้าเราไปอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันน่าจะดีกว่าเราไปกับเพื่อนหรือว่าไปเองคิดว่าน่าจะดีกว่า
แล้วน้องพิมพ์นี่เป็นสายดื่มเหล้าไหมครับเนี่ย
ไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยดื่มค่ะ
อ๋อไม่ ไม่อ๋อคือไม่ค่อยดื่ม
ค่ะไม่ไม่ค่อยดื่มแต่ถ้า
ไม่พลาดนะครับไม่พลาด
ถ้า
ดื่มแต่ ไม่พลาดนะครับ
เป็นแบบมีโอกาสเอ้ยเอ้ย
เอ๊ะ
ก็ดื่มได้แต่กับผู้ใหญ่อะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วขอสามคำให้แอลกอฮอล์หน่อยครับ
ก็ กินก็ได้มั้งคะ
กินก็ได้ครับ
กินก็ได้หรือไม่กินก็ได้
ครับผม
กินก็ได้ยกก็ดีนะครับผม
เลย
กินก็ได้ยกก็ดีนะครับผม
ครับผมขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวครับตอนนี้เราอยู่กับน้องอะไรครับ
ครับ สวัสดีครับ
ชื่อน้ำน่านค่ะ
น้ำน่านนะครับน้ำน่านมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับว่าถ้าครอบครัวหรือเพื่อนเราเนี่ยชวนไปดื่มเหล้านะครับคิดว่ามันสมควรไหม
ก็แล้วแต่บางโอกาสค่ะเช่นวันเกิดเพื่อนอะไรประมาณนี้ก็ได้
อืมวันเกิดนี่วันเกิดทุกวันใช่ไหมครับ
<laughs>
ขอสามคำให้กับแอลกอฮอล์หน่อยครับ
อ่า อร่อยมาก
อร่อยมาก
ครับตอนนี้เราอยู่กับน้องอะไรครับ
เจมส์ครับ
ผู้ผาครับนี่อยู่มอะไรกันครับ
มสามครับ
น้องเจมส์ผู้ผาถ้ามีครอบครัวหรือเพื่อนเนี่ยชวนไปดื่มเหล้านะครับน้องผู้ผามีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้องดูอายุของเราก่อนนะแล้วก็ดูสถานที่ที่เราจะไปด้วยครับถ้าดื่มกันในบ้านก็ปลอดภัยกว่าที่จะออกไปดื่มข้างนอก
นี่เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยนะครับน้องภูผาแล้วก็น้องเจมส์เหรอครับ
ผมมีประสบการณ์โดยตรงคือเพื่อนผมเคยชวนผม
อยู่ครับผม
คือผมก็นึกถึงครอบครัวเวลาเขาส่งเสียเราเรียนนะครับเราก็ต้องนึกถึงเขาเวลาเราเมาเราจะขาดสติเราอาจจะทำอะไรที่ไม่ยั้งคิดได้ครับ
พี่ขอสามคำให้กับแอลกอฮอล์หน่อยครับเอาน้องเจมส์นะครับ
เมาไม่ขับครับ
เมาไม่ขับครับ
เอาเป็นอายุแล้วกันเนาะสิบแปดปีครับ
สิบแปดปีครับตอนนี้เราอยู่กับน้องอะไรครับ
น้อง
ชื่อชื่อการครับผม
น้องการนะครับ
นะครับผมตอนนี้น้องการทำอะไรอยู่ครับ
ก็เรียนอยู่ครับผม
อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่
มหกครับ
น้องมหกนี่เป็นน้องวัยรุ่นเลยนะครับผมที่มีคำถามเกี่ยวกับน้องว่าถ้าสมมติว่าครอบครัวหรือเพื่อนเพื่อนเราเนี่ยชวนไปดื่มเหล้าน้องคิดว่ามันสมควรไหมครับ
ถ้าเกิดเป็นกรณีถ้าเรามีวุฒิภาวะแล้วเนี่ยเรามีจุดหนึ่งที่เรารู้ว่าเรามีกินสามารถกินได้อย่างมีขอบเขตแล้วเนี่ยเราก็สามารถอาจจะร่วมนิดหน่อยก็ได้นะครับผมแต่ก็ไม่ควรมากจนเกินไป
เอาตามความเหมาะสมของอายุแล้วก็วุฒิภาวะของเรานะครับผมเราก็ไม่ควรที่จะมันเกินขอบเขตนะครับตามใจเราไม่ได้เนาะ
เราก็ทำให้มันอยู่ในสิ่งที่ถูกต้องนะครับผมก็บอกแบบนี้ดีกว่า
น้องการครับพี่ขอสามคำให้กับแอลกอฮอล์หน่อยครับ
มีขอบเขต
มีขอบเขตนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับตอนนี้พี่เจอกับน้องอะไรครับเนี่ย
ซีครับ
น้องพีครับ
โอ๊ตครับ
ซีพีโอ๊ตนะครับผมพี่อยากจะถามว่าถ้าเพื่อนๆหรือครอบครัวเนี่ยชวนเราไปดื่มเหล้าอ่ะน้อง ซี พี โอ คิดเห็นยังไงบ้างครับ
คือ ปฏิเสธไปก่อนก็ได้ครับ
แล้วใจจริงเราเขาอยากจะไปไหม
ไม่ไม่ไป
อ๋อไม่อยากไปอยู่แล้วนะครับ
ผมไม่ไปอะครับเพราะว่ามันยังไม่ถึงวัยที่สมควรเท่าไหร่อะครับก็รอวัยทำงานหรือว่าวัยที่พร้อม
หาเงินเองได้ก็ค่อยไป
เราพร้อมกว่านี้นะครับ
ถ้าทางครอบครัวก็ไปครับฝึกเข้าสังคมไปด้วยแต่
ฝึกเข้าสังคมไปด้วย
แต่ถ้าเกิดไปกับเพื่อนก็ยังไม่ไปดีกว่าเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะไป
ครับผมงั้นพี่ขอสามคำให้กับแอลกอฮอล์หน่อยครับ
ไม่
ดื่ม
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
มาพบกับน้อง
ฟินครับ
น้องฟินนะครับผมอ่าพี่อยากจะถามว่าถ้าน้องเนี่ยโดนผู้ปกครองหรือว่าเพื่อนๆชวนไปดื่มเหล้าเนี่ยน้องฟินมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
แล้วแต่คนถามครับแล้วแต่คนชวนว่าใครเป็นคนชวนเนี่ยถ้าเพื่อนชวนก็เอาไปไปหมดเลย
ไม่พลาดแน่ใช่ไหมเพื่อนชวน
ใช่ครับ แต่ถ้าพ่อแม่ชวนก็ดีอย่างหนึ่งก็คือมีคนเลี้ยงมีคนเลี้ยง
มีคนเลี้ยงฮะ
มีคนเลี้ยงนะครับผม
ปลอดภัย
สาย save money
แล้วขอสามคำให้กับแอลกอฮอล์หน่อยครับน้องฟิน
กินให้สุดครับ
แล้วอยู่ที่
กลับไปนอนบ้าน
hangover นะครับขอบคุณมากครับ